คนรวยเขาทำอะไรกัน อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ว่าคนรวยในขณะนี้เวลานี้เขาทำอะไรกัน อ่านหนังสือค่ะ เขาชอบอ่านหนังสือ อ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อเติมความรู้ อ่านเพื่อนำความรู้ไปใช้ในกิจการของเขา ขยันอ่าน เพื่อพัฒนาตัวเอง เขาจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อจะได้รู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ แล้วเขาจะพบปะพูดคุยกับกลุ่มที่สำเร็จ ก็คือคนที่สำเร็จ คนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้จากการสนทนามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นี่แหละค่ะ การอยู่ในกลุ่มคนที่สำเร็จ มันก็จะมีแนวคิดที่แปลกใหม่ เราสามารถที่จะนำความรู้นั้นมาพัฒนาต่อยอดได้ เศรษฐีเขาจะทำแบบนี้ค่ะ มีการบริหารเงิน บริหารเวลาให้ได้ จัดการเวลาให้ได้ คนที่พัฒนาตัวเอง เรียนรู้ ลงมือทำ กล้าตัดสินใจ ลักษณะเด่นๆ ก็คือเป็นคนที่กล้าตัดสินใจทำอะไรฉับไว ไม่ได้ไม่เลิก เขาจะเป็นลักษณะว่าไม่ได้ไม่เลิก คุณล่ะคะ ได้ทำในลักษณะเหมือนกับเศรษฐีที่เขาทำไหมคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้อ่านทุกวัน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และบริหารเวลาให้ได้ จัดการเวลาให้ได้ เศรษฐีเขาจึงเป็นคน เศรษฐีเขาจึงเป็นคนที่มีวินัย ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ ค่ะ เราลองพิจารณาตัวเราเองว่าเรากำลังจะเป็นเศรษฐีหรือยัง หรือเราเป็นเศรษฐีแล้วในตอนนี้ค่ะ สำหรับครูถาจากเพจครูถาออนไลน์ Make Over สอนภาษาไทยและแรงบันดาลใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ